คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ มีเพื่อนๆของเราถามมาว่าสปาโซดาคืออะไร สปาโซดาก็คือการใช้โซดานะคะ โซดาเป็นขวดๆที่เราเอาไว้กินอ่าอะไรนะ เขาเรียกว่าโซดาน้ำน้ำเขียวนั่นแหละ โซดาที่เขากินนั่นแหละเออของสิงห์นะยี่ห้อสิงห์ วิธีทำก็คือง่ายมาก เราเตรียม ถ้วยทรีทเมนต์ของเราอะค่ะ ที่ศน.ต๋องใช้ส่วนตัวเนาะก็คือศน.ต๋องน่ะจะใช้ทรีทเมนต์ของเบอริน่า หนึ่งช้อน แล้วก็ใช้ครีมนวดผมของโรแลนด์หนึ่งช้อน แล้วก็อาหารผมกันร้อนกันช็อตนะคะของ เบอริน่าอย่างละหนึ่งฝาคนให้เข้ากัน แล้วศน.ต๋องก็จะไป ไปนอนที่เตียงสระสระผมสระผมสองรอบ หลังจากนั้นก็เอาโซดาสิงห์นะคะ ครึ่งขวด เอามาราดบนเส้นผม แล้วก็ใช้ ถ้วยทรีทเมนต์ที่เราผสมอาหารผมมาราด ราดแล้วก็นวด นวดประมาณห้านาที หลังจากนั้นใช้โซดาอีกครึ่งขวดมาล้าง ล้างเสร็จก็เอาน้ำเปล่าล้างซ้ำ แล้วก่อนที่จะมาไดหนีบก็ฉีดอาหารผม กันร้อนกันช็อตอีกรอบหนึ่ง เพียงแค่นี้นะคะ ผมก็จะนุ่มลื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวโซดานะคะ เขาไป ล้าง ล้างเอาตัวสารเคลือบแข็งที่อยู่ในเส้นผมที่อยู่ในศีรษะของเรานะคะ ออกออกจากเส้นผมของเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำสีผมบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่ปิดหงอกบ่อยๆ ถ้าเอาโซดาสปาสูตรที่ศน.ต๋องแนะนำ ไปใช้นะคะ รับรองเลยว่าผมจะเงานุ่ม แล้วก็สุขภาพดี ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารเคลือบแข็ง ติดอยู่ในเส้นผมเลยนะคะ นี่นะคะทำเมื่อคืนนี้นะ แต่เมื่อคืนน่ะไลฟ์สดแล้วมันหน้ามืดหน้าหมองหน้าดำ ก็เลยมาแก้ตัว ในในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเอาไปลองทำดูนะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้สนใจอยากจะสั่งตัวชุดบำรุงเอาไปทำในการทำ โซปาไอโซดาสปาก็สั่งมาได้ที่ไลน์นะคะ อยู่ชุดละ กันร้อนกันช็อตแล้วก็ทรีทเมนต์ของเบอรีน่าอยู่ที่สามเจ็ดสามนะคะ ทุกคนจัดส่งทั่วไทย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ